สวัสดีครับ มีอะไรกันนะครับโอ้อยู่หน้าบ้าน คนเต็มเลยนะครับ
ลุงเขาจะมาชวนลุงไปลอยกระทงเหรอ จะมาชวนลุงไปลอยกระทงเหรอ
สวัสดีครับ
เสียใจลุงมีแล้วครับ ลุงมีคนลอยด้วยแล้ว
ลังหนึ่งครับลังเบา
ใช่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ เมื่อกี้ลุงถามหาอยู่ มาแล้วครับลุงมาแล้วครับ
อ้าวปูแล้วนะ
ปู
หัวขาดเครื่องเหนือ
พอแล้วที่สามแล้วแหละ
นี่ครับที่ปู่มารอบนี้เพราะสิ่งนี้ครับ
ป้าแตน
อย่านะคะอย่านะคะฉันแอบนะคะ
ไม่อยากค่ะไม่อยาก
อันนี้คือปลากระป๋อง
ไม่อยากเซ็นยาก
อันนี้ก็ปลากระป๋องบอก
ไม่ถุงยังชีพมาแล้ว
ของเครื่องเหนือที่คันหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยอยู่กับรถ
เอามาฮอต
ฮอนเมื่อกี้เนี่ย
กำลังเอฟกำลังทำคลิปตามหา
เอ็มเลยนะตอนนี้ จ่าเอ็มมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
คนละนิดคนละหน่อยนะคะ แล้วก็ไปตอนนี้
เลยนะฮะ
รอจ่าเอ็มมา1 นาทีจ่าเอ็มอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่เหรอมาแล้ว1 นาที
ไม่รถไอ้รถมันครับเขาขนมัน
ก็ขนมันเลยช้าจ่าเอ็มมา
ช่วงนี้หน้าขนมันมาครับเอ็ม
ตอนนี้ต้องเอารถที่ว่างที่สุดมาก่อนคือรถจ่าเอ็มมา ใส่ได้เท่าไหร่ใส่อัดเข้าไปครับ
เต็มลมมาเต็มที่แล้ว
กำลังเต็มที่เลย
แล้วทำไมไม่ใส่ส้นสูงล่ะคะ
เอาหักไปเลยพี่น้องครับ
ระวังรถมองไม่เห็น ครับ ใครมาช้าไปก็จะให้ตักไปด้วยเลยเมื่อกี้ จะให้ตักไปด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย จะเตรียมกระทงรอพยงานมันจัดตลอดเวลามันก็เลย
แล้วเขาจะไปลอยที่ไหนกันนะ
ปู่ไม่ปู่เขาไปเต่างอยค่ะ
ไปมาแล้วใช่ไหม
ไม่ปู่จะไปเต่างอย
ไปลอยมาแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไม่ไป
แกบอกว่ามาทางนี้ก่อน
อ๋อ
ตอนแรกว่าจัดแต่มันมีเวลาแล้วแหละเพราะว่า
แกบอกว่าป้าจะลอยแกก็เลยไปแต่งตัว
เอ้ามาสนีเรากลับเลยบอก
ว่าใส่ของก็ข้ามพอดีเลยอ่ะ
อย่าไปทำอะไรล่วงหน้าเกินไป
อยากทำไง
อาจารย์เอ็มมา
กลางวันเรานอนตอนแรก
โอ้อันนี้ได้เยอะนี่ได้เยอะลุง
เยอะได้เยอะหมด
เต็มเลย
หมด เปลี่ยนให้เต็มที่
เต็ม
จัดเต็มก็จะเอ็มจัดเต็ม
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อ
ลุงรู้แล้วค่ะ
ขุดไม้ข้างในมาเลย
ไม้
อ่ะก้อนหินลองหน่อยก้อนหินลองยัง
โอ้ยน้ำหมอกน้ำค้างน่ะ
โอ้ทำออกทางเราลุง
อะไรน่ะ อีหยังน่ะ
เอามาขาย
น้ำหมอกน้ำค้าง คือเลยอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ
ขนมาเลยขนมาเลย
ไม่ถ่ายไม่เป็นไรใช่ไหม
เอ็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอยกลังก่อน
กี่วันกี่เดือนแล้ว
มาได้กี่วันแล้ว
พ่อได้กี่วัน
ได้กี่วันแล้วไม่รู้จำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้วันที่8
ครับคืนนี้ผมจะไม่ไลฟ์แล้ว
นี่หลับ
แล้วเราอยู่กันเยอะด้วย
ลุง
มือสกปรก
ลูกสาวลูกชายกันเนี่ยลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
สาวใครครับ
ลูกสาวด้วย
ลูกสาว
ดีนะหนูที่หน้าตาหนูเหมือนแม่ ใช่เหรอ ขอใส่กระดิกบอกว่าตาเหมือนแม่เลยนะกระดุกกระดิกนิดนึง
ปู่คะ
เหมือนพ่อหน่อยนึงก็พอ
ดูลุงดูนะครับ
ใช่
อุ้ยหมอสวยมากเลยอะ
เอาไปไหนแล้วพี่กาย
หมอขี้เหร่ค่ะหน้ากันขี้เหร่ต้องเรียกขี้เหร่ไว้ก่อน
อ้าวลืมเลย
แม่ที่จะบรรจงให้ ขึ้นอยู่คนเลี้ยง ครับ
แสงแฝดใช่ไหม
เอ๊ะอะไรวะแบบ
ไม่ดี
นี่ไปไหน
มีเดต้องมีแล้ว
โอ้ยที่บ้านยังไม่กลับบ้านกันเลยสองคนนะลูกลุงกับน้องพลอย
มาฝึกก่อนเลยมาเร็ว
ไปฝึกอุ้มก่อนไป
มาฝึกก่อนเร็วๆเลย
สวัสดีครับน้องเมย์ครับผม
เดี๋ยวจะยังเลย
เตรียมตัวลอยเลย ก็ไปลอยเต่างอยแล้ววันนี้หัวงานยังไม่เสร็จเลย
ใช่ใช่แต่งอยเห็นบอสอยู่ที่โน่นมั้ง
แต่วันถ้ามีงาน
พาน้องมาตอน
พญาเต่า
กูต้องใส่หมวกนะเพราะว่าอีสานเรามันน้ำค้างมันแรง
ขอทางหน่อยฮะ8 นาที
ขอ8 นาทีขึ้นเขาก่อนนะครับ
8 นาทีนะครับเอาเอาไง
ปิดตาพี่ชัยนะครับในพี่สู้
ลุงผมฝากดูหน่อยว่าชื่อบ้านอะไร มีเขียนมีเขียนได้อยู่
มาสอบสองมา
ป้ามาเลยครับ
สองสอบไป ไปทหารมาเลยยกเลยทำงานทำงาน
เมาผมเมา
มาห่อเลยทำงานเรื่องมันสิแล้วแล้ว
ป๋าดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋าพันโทรตามนะครับ
ครับผม
โทรตาม
ยกยกยกอย่ายก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ย้ายผมยกได้นี่นะเรา
ยก ไอ้พันจ่าจัตวายก
อันไหนไหนล้างไหน
ทำไปได้ใช่ทำหนา ทำสีสัน
พี่เน่งไปไหนแล้ว
นี่ลอยกระทง แล้วที่ไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ
สร้างสีสันให้กำลังใจ
หนึ่งสอง เอ้า โอ้ยโยโย่
ค่ะก็ช่วยกันยกของ
ก็ไม่เหนื่อยเนาะ
ใช่
นี่ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่นะครับ
หนักหนักช่วงปลากระป๋องข้าวสารข้าว หนักอยู่แล้วข้าวพวกมันมากเลย
50ถุง50 กิโลแล้วเฉพาะข้าวนะ
ใช่
เป็นอะไร
โอ้ยดูพระจันทร์นะคะ
ใช่เขียนบ้านเกิ้งเอาบ้านโนสมบูรณ์มาพี่
เมื่อกี้บอลลูน
ไปเหรอไปไหนมาลูกไปอาบน้ำมาแล้วลูกนะ อาบน้ำมาลูก อาบยังไงอาบเถอะลูก เดือนนึงแล้วไม่ได้อาบมาลูก
ป้อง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  แล้วใครเป็นนอกหายไปไหนนี่
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ลงคลิปเสร็จแล้ว
ว่ายังเลยเอากุญแจรถเอา
เลื่อนไปใส่เนาะ
เอารถกระบะ ขับกันนี้ ไม่ขับใครจะขับคนไม่ได้ขับได้สองคันเด้ ขับไม่ได้เลยคนเดียวสองคัน ได้อีกบ้านเนี้ยได้อีก ได้ตอนได้ ในบ้านกุดนี้กุดหวายนี่มี5 ลังใช่ไหมครับไหน
เข้ามาโล่งเลยกันนี่
เรากำลังดำเนินการ
ยกเขานะครับ
ยกเขาบ้านลุงนะครับ
ไปเถอะเมื่อกี้จะได้ไหม
บ้านอุ้ย บ้านนี้5 ลังนี่ครบเลยใช่ไหม
โอ้โห รู้สึกเสียวหลังเลย
บ้านนี้
เย่อลงสิขาด
ก้น
คนลุกมา
เหลือ
ใจไหมได้เจ้า
เจ้าลังไหนขึ้นอีก
ถอย
เอาลังไหนอีกครับ
หมดเลยหมดเลยบ่
หมดเลยหมดเลยพี่หมดเลย
สาม
ถามข้างในหมดก่อน
อันนี้ก็
แม่ไม่ลุงยกคอมันแตก